เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันขึ้น เจ็ด ค่ำเดือน สี่ ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง ศาสตร์พระราชา กุญแจแห่งการไขวิกฤตค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ความสามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทย ถือเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่ช่วยให้ทุกคนก้าวข้ามผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆไปให้ได้ ยิ่งในขณะนี้พวกเรากำลังเผชิญวิกฤตหลายด้าน โดยเฉพาะโควิด สิบเก้า ที่ระบาดไปทั่วโลก พวกเราคนไทยก็ยิ่งต้องการพลังแห่งความสามัคคี เพื่อนำพาให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ในวันนี้รายการสยามานุสติจะมาตอบคำถามที่เราสงสัยว่า มีแนวทางใดไหมที่จะช่วยให้พวกเราพากันรอดพ้นจากทั้งเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาด ตลอดจนมรสุมทางเศรษฐกิจที่เริ่มรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยขอนำข้อคิดจากคุณวิวัฒน์ ศัลยกำธร หรืออาจารย์ยักษ์ที่หลายคนรู้จัก ผู้เป็นทั้งนายกสมาคมดินโลก และที่ปรึกษามูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ด้วยตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลก ตลอดจนผู้เสียชีวิตที่พุ่งสูงไม่หยุด น่าจะยืนยันความรุนแรงของเจ้าเชื้อไวรัสนี้ได้เป็นอย่างดี ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้น คือทุกคนมีโอกาสเป็นพาหะในการแพร่ระบาด มาตรการดีที่สุดที่ทำได้ในตอนนี้คือ การเว้นระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อ ซึ่งผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่ตามมานั้น เหมือนกับสึนามิที่ซัดทุกอย่างในพริบตา ก็คือความเสียหายด้านเศรษฐกิจ จากการหยุดกิจการชั่วคราวของธุรกิจน้อยใหญ่ ส่งผลให้คนตกงานอย่างกระทันหัน ไม่มีเงินสำหรับเลี้ยงปากท้องตัวเองและครอบครัว แต่อย่างไรก็ตาม คนไทยนั้นช่างโชคดี เพราะคนไทยมีปัญหา พระราชาก็ทรงคิดหาทางแก้ไขโดยศาสตร์พระราชา ช่วงที่โลกเกิดวิกฤต เราจึงรู้ว่าอาหารนั้นสำคัญกว่าเงิน จะเป็นไปได้ไหมที่เราจะอิ่มท้องโดยไม่ใช้เงิน พระองค์ท่านมองเห็นปัญหาเหล่านี้มาตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจะเป็นเสาหลักในการแก้ปัญหา โดยต้องปรับแนวความคิดการดำเนินชีวิตใหม่ จากการมุ่งเน้นหาเงินทอง เป็นการสร้างพื้นฐานปัจจัยสี่ ได้แก่ อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค ให้พออยู่ พอกิน พอใช้ และพอร่มเย็น ยิ่งในช่วงโควิด สิบเก้า เราต้องกลับมาพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด สร้างภูมิต้านทาน ทำให้ร่างกายแข็งแรง ด้วยการออกกำลังกาย กินอาหารที่ดี มีประโยชน์ ซึ่งเราปลูกเอง โดยไม่ใช้สารเคมี สร้างแหล่งน้ำของตัวเอง มีอากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจ ไม่เพียงตัวเองรอด สังคมก็อยู่รอด ประเทศชาติก็จะอยู่รอดด้วย อาจารย์ยักษ์ยังได้ย้ำอีกว่า หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่แท้จริงนั้น แก่นแนวคิดอยู่ที่การหันกลับมาพึ่งพาตัวเองให้ได้ โดยไม่จำเป็นต้องไปอาศัยกลไกของตลาด และการพึ่งพาตัวเองนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำทุกอย่างเองทั้งหมด แต่ให้ทำแค่เพียงครึ่งเดียว อีกครึ่งที่เหลือให้ใช้การแลกเปลี่ยน แบ่งกันกับคนอื่น เพื่อสร้างสังคมแห่งการพอเพียงขึ้นมา เหมือนเช่นการที่อาจารย์ยักษ์เอาข้าวไปแลกปลากับชาวเล ซึ่งช่วยให้ทุกคนได้อิ่มท้องกันไปอีกหลายมื้อ สำหรับคนเมืองที่อาศัยอยู่ในเมือง อยู่ในที่แออัด มีที่ดินน้อย วิธีพึ่งตนเองง่ายที่สุดก็คือ การใช้สื่อออนไลน์ ช่วยส่งเสริม สนับสนุน ให้คนที่เขามีที่ดิน ทำการเพาะปลูก เราอาจค้นหาบนโลกออนไลน์ว่า มีใครทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้าง ติดต่อเขาเลย ถามว่าที่ปลูกเอาไว้เหลือกินไหม ถ้าเหลือกิน ส่งไปรษณีย์มาให้เรา เราจะเป็นตลาดให้ เพราะว่าเราต้องการกิน คุณปลูก ถ้าไม่รู้จะขายที่ไหน คุณส่งมาให้เรากินได้ แต่หากใครอยากที่จะลองเริ่มต้น หันกลับไปพึ่งพาตัวเอง เป็นเกษตรกรมือใหม่แล้วล่ะก็ อาจารย์ยักษ์ได้ให้คำแนะนำง่ายๆ ที่เอาไปใช้ได้สำหรับทุกคน แม้แต่คนที่อยู่หอพัก หรือว่าคอนโดกลางเมือง คนเมืองถ้าอยากปลูกผักกินเองก็ทำได้เลย มีตัวอย่างในอินเทอร์เน็ตให้ลองทำตามอยู่เต็มไปหมด ทั้งการทำสวนผักคนเมือง ปลูกสวนแนวตั้งที่สามารถปลูกกินปลูกใช้เองได้ หรืออาจจะลองปลูกผักเลื้อย แล้วเก็บดอกมาทำยาสระผมก็ยังได้ เราสอนวิธีการทั้งหมดนี้ให้พวกเราได้หันกลับมาพึ่งพาตัวเองกัน เพราะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือปรัชญาแห่งการพึ่งพาตัวเอง ท่านผู้ฟังคะ ถึงแม้อนาคตที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้า อาจมีวิกฤตอีกมากมายรอเราอยู่ สิ่งที่จะช่วยให้พวกเราผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปด้วยกันคือ การพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด เริ่มเรียนรู้สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเราแข็งแรง เมื่อตัวเราเองเข้มแข็งแล้วก็ต้องเรียนรู้เพื่อแบ่งปันให้กับผู้คน และเมื่อใดที่ผู้คนรอบข้าง อยู่กันได้แล้ว พวกเราต้องจับมือสร้างเครือข่ายสังคม เพื่อกระจายแนวทางแห่งความพอเพียง ออกไปให้ได้มากที่สุด มาเริ่มต้นที่ตัวเรา ต่อไปก็คนรอบข้าง แล้วช่วยกันขยายออกไปสู่สังคมและประเทศชาติต่อไปค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ เป็นวันที่ สี่สิบเก้า ของปี หรือวันที่ ห้าสิบ ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก สามร้อยสิบหก วันในปีนั้น วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า อเมริกันส่งทูตการค้าคนแรก คือนายเอ็ดมันด์โรเบิร์ต เข้ามาประเทศไทยในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และในสมัยประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตันของสหรัฐอเมริกา วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ มีการรวมชาติอิตาลีขึ้นอีกครั้ง ภายใต้ชื่อว่าราชอาณาจักรอิตาลี วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีหิมะตกในทะเลทรายซาฮาราเป็นเวลา สามสิบ นาทีพบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพ ด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไกล ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล้ว เสียชีพ